ชิปสมายเซอร์วิสจัดโปรแรงเฉพาะในงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสอง อีกงานที่หลายคนรอคอยและมาแรงในเดือนกรกฎาคมนี้กับ Smart SME Expo สองพันยี่สิบสอง ที่จัดวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ฮ เจ็ดถึงแปด Impact เมืองทองธานี งานใหญ่ที่ร่วมกับพันธมิตรหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เหมาะกับคนที่มองหาอาชีพ หารายได้และต่อยอดธุรกิจ อีกทั้งยังมีหลายแบรนด์แฟรนไชส์ยกทัพร่วมกิจกรรม จัดโปรโมชั่นพิเศษอย่างคึกคักในงานนี้โดยเฉพาะ โดยแฟรนไชส์ที่น่าจับตามองที่มียอดขายเติบโตพุ่งต่อเนื่องอย่างแฟรนไชส์ Express Shop ศูนย์รวมขนส่งชั้นนำและงานบริการให้ชิปสบายอยู่ใกล้คุณ ก็ได้ร่วมสร้างสีสันจัดโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษในงานนี้เช่นกัน ซึ่งโปรโมชั่นพิเศษที่จัดมาเอาใจนักลงทุนเฉพาะในงานนี้มีถึง สาม แพ็กเกจนั่นก็คือ หนึ่ง แพ็กเกจ Basic ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เติมเงินเข้าระบบ Wallet ของร้าน หนึ่งพัน บาท เพิ่มจากเดิม ห้าร้อย บาท สอง แพ็กเกจ Standard ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เติมเงินเข้าระบบ Wallet ของร้าน หนึ่งพัน บาท เพิ่มจากเดิม ห้าร้อย บาท สาม แพ็กเกจพรีเมียม ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เติมเงินเข้าระบบ Wallet ของร้าน สี่พัน บาท เพิ่มจากเดิม สองพัน บาท ซึ่งก็นับว่าเป็นโปรโมชั่นที่ราคาแพ็กเกจเท่าเดิม แต่มีการเพิ่มเงินเข้าระบบให้ถึง สอง เท่า นอกจากนั้นยังมีของพรีเมียมแจกหลายอย่างรวมสติกเกอร์ลายน้องสมายที่แจกให้กับผู้ที่จองแพ็กเกจอย่างจุใจ เช่น ร่ม เสื้อคอกลม แก้วเก็บความเย็น ได้ของแถมเพียบ ฟรี เฉพาะในงานนี้เท่านั้น ใครที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์หรืออยากร่วมสนุกเพื่อรับของรางวัล สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ที่บูธชิปสมาย บูธ สี่หกหนึ่ง และ สี่หกสาม